สวัสดีครับพบกับผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึง6ราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับแต่ต้องบอก6ราศีในช่วงนี้ก็ยังจะพอมีโชคลาภอยู่นะครับถึงแม้จะเป็น6ราศีต้องเฝ้าระวังครับแต่ก็ยังจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาอยู่นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคำพยากรณ์นี้ครอบคลุมตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายนจนถึงวันที่6นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะขอ1แชร์ครับใครกดแชร์ขอให้รวยขอให้หมดหนี้หมดสินขอให้คิดสิ่งใดสมแต่ความปรารถนาทุกประการขอ1แชร์1ไลค์1คอมเมนต์1สาธุเพื่อเป็นกำลังใจขอให้รวยขอให้รวยทุกท่านที่กดแชร์ครับสำหรับ6ราศีที่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับราศีแรกเลยนะครับได้แก่ราศีเมษนะครับแต่ราศีเมษต้องบอกว่าต้องระวังก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่เชิงนะฮะจะว่าดีสุดๆก็ไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับราศีเมษนั้นมีดาวศุกร์เข้ามาเล็งครับดาวศุกร์เข้ามาเล็งเนี่ยนะครับมันก็จะเด่นในเรื่องของเงินของทองนะครับเพียงแต่ว่าเรามีมฤตยูคอยฉุดรั้งอยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ก็เอาไว้ง่ายว่าเรื่องต้องเฝ้าระวังคือมีเงินเข้ามาแต่ก็ต้องระวังเรื่องความใจอ่อนเรื่องการใช้เงินใช้ทองนะครับเรื่องการถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบหรืออาจจะเจ็บป่วยบริเวณช่องท้องนะครับตรงนี้ต้องระวังหน่อยเท่านั้นเองนะครับสำหรับราศีเมษนะครับราศีที่2คือราศีพฤษภครับราศีพฤษภนะครับถึงแม้จะมีคู่สีเล็งอยู่แต่เรามีดาวราหูที่มาทับเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับราศีพฤษภจะเด่นในด้านของเงินทองนะครับจะมีเงินมีทองเข้ามาได้ในระดับหนึ่งทีเดียวครับแต่มันก็จะใช้หมดรวมถึงต้องระมัดระวังราหูเป็นเรื่องความรุ่มหลงมัวเมานะครับเป็นเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงต้องระมัดระวังเรื่องนี้จากคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องด้วยนะครับระวังโดนโกงนะฮะต่อมาเลยราศีสิงห์ครับคือราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆจะว่าเฝ้าระวังก็ไม่ได้อะไรมากนักเพราะไม่ได้มีดาวร้ายมาเบียนครับแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องประเภทข้าวของจะเสียหายหรือมีตำหนิสูญหายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนี่คือราศีสิงห์ครับต่อมาราศีกันครับต้องระมัดระวังเรื่องรถจะมีการซ่อมแซมเรื่องรถหรือซ่อมแซมเรื่องบ้านที่อยู่เสียเงินเพราะไอ้เรื่องแบบนี้นะครับตรงจุดนี้อยากให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับต่อมาเลยราศีกุมครับราศีกุมนั้นต้องระมัดระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับหรือว่าจะต้องระมัดระวังผู้ใหญ่ให้โทษนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่มองในทางที่ไม่ดีผู้ใหญ่มองในทางที่ผิดหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะจ้องจับผิดเรานะครับหรือพ่อแม่จะป่วยหน่อยนะครับระมัดระวังการเจ็บป่วยเรื่องกระดูกตรงนี้ระวังหน่อยนะครับต่อมาราศีมีนครับราศีมีนจริงๆว่าจะระวังมันก็ไม่ได้เชิงครับแต่ว่ามันจะมีทุกข์ใจด้วยเรื่องของเงินของทองทุกข์ใจด้วยเรื่องของชาวบ้านทุกข์ใจในเรื่องของญาติพี่น้องแต่มันก็เป็นลักษณะของแค่ทางอารมณ์ครับไม่ได้สูญเสียอะไรมากมายนักแต่ระมัดระวังผื่นขึ้นระมัดระวังของมีคมตรงนี้นะครับนี่คือราศีมีนนะครับราศีต้องระมัดระวังนะครับก็คือเมษพฤษภสิงห์กันกุมและก็มีนนะครับนี่คือดวงของท่านในช่วงสัปดาห์นี้ครับแต่ต้องบอกว่าวันที่1ธันวาคมนี้นะครับก็จะมีเลขที่เป็นมงคลนะครับก็คือ1 4 7 3 7 5 7 6 แล้วก็ 8 4 นะครับ1ธันวาคมก็จะมีเลขเหล่านี้ที่จะพอมีลุ้นในการเสี่ยงโชคได้นะครับลองสลับกลับกันดูนะครับอาจจะนำโชคนำลาภให้กับท่านแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่กด1แชร์กับผมนะครับที่สำคัญเลยครับท่านใดที่อยากให้kritconfirm ทำช่องนานๆนะครับก็มอบดาวนะครับหลายท่านบ่นมานะครับเรื่องเกี่ยวกับเลขมงคลเรื่องเกี่ยวกับเลขเด็ดอะไรต่างๆนะครับบอกว่าไม่เห็นเลยหมอกฤษทำอย่างไรนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่น้องเคทีให้ถูกไปเรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าท่านต้องติดตามใน Facebook ซึ่งท่านก็ต้องกดติดตามกด See First กดเห็นโพสต์ก่อนนะครับหรือว่าติดตามได้ใน Instagram kritconfirm นะฮะแล้วก็ท่านใดอยากดูดวงกับผมหลังจบคลิปนี้กดโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 1900111230 ย้ำอีกครั้งครับ 1900111230 วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch IF 999 นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า 10 ปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาว 10 ดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่ง 10 ทิศเลยครับตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับยังมีกังหันแชกงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ 9,999 บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ